เดี๋ยวนี้เราพูดเรื่อง AI กันเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับ แต่เคยนึกภาพไหมว่า ถ้า AI ดันไปสร้างเรื่องวุ่นๆถึงในห้องพิจารณาคดีล่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงแล้วครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าปวดหัวเลยทีเดียว เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่ศาลแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่งนี่เองครับ เป็นคดีข้อพิพาททางการค้าที่ดูเผินๆก็เหมือนจะธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเบื้องหลังคดีนี้มันมีอะไรที่ไม่ธรรมดาซ่อนอยู่
เรื่องนี้มันจริงจังถึงขนาดที่ผู้พิพากษาต้องออกมาพูดเองเลยนะครับว่า ข้อมูลที่ AI สร้างขึ้นมาแบบมั่วๆเนี่ย จะปล่อยให้มาทำลายกระบวนการยุติธรรมไม่ได้เด็ดขาด โห แค่ฟังก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย
โอเคครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่ากับเรื่องแรก คดีของคดีปลอมที่ AI เนี่ยกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ มีทนายความคนหนึ่งเขาก็ยื่นเอกสารอ้างอิงคดีที่ดูแล้วแบบโอ้โหโคตรจะเกี่ยวข้องเลย มาสนับสนุนฝั่งตัวเอง แต่ผู้พิพากษาเจิ้งจี้เจ๋อเนี่ยท่านเกิดเอะใจขึ้นมา มันมีอะไรแปลกๆ ท่านก็เลยลองเอาไปเช็คดู แล้วก็โป๊ะเชะเลยครับ คดีที่อ้างมาเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง สุดท้ายทนายก็ต้องยอมรับสารภาพว่าไปใช้ AI สร้างคดีอ้างอิงปลอมๆพวกนี้ขึ้นมาเอง แล้วก็ไม่ได้เช็คด้วยนะ ศาลก็เลยต้องปัดตกคดีปลอมพวกนี้ไป พร้อมกับออกคำเตือนอย่างเป็นทางการเลยครับ
แล้วไอ้เรื่องที่ AI สร้างข้อมูลมั่วๆขึ้นมาเนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่ ต้นตอของมันก็คือปัญหาทางเทคโนโลยีที่เขาเรียกกันว่า ภาพหลอนหรือ hallucination นี่แหละครับ
คำว่าภาพหลอนของ AI เนี่ยมันคืออาการที่ AI สร้างข้อมูลผิดๆขึ้นมา แต่กลับนำเสนอออกมาได้แบบเนียนมาก ดูน่าเชื่อถือสุดๆ จัดรูปแบบสวยงามมาเลย คือถ้าไม่เช็คดีๆนี่มีสิทธิ์เชื่อสนิทใจเลยนะครับ
แล้วแบบเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม ผู้เชี่ยวชาญเขาก็มีguideline มาให้ครับ อย่างแรกเลย ลองดูที่หมายเลขคดี ถ้ามันเรียงกันง่ายๆ แปลกๆ แบบ 1 2 3 4 หรือมีเลขซ้ำๆกันเยอะๆ อย่าง 000 เนี่ย ให้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลย แต่ทางที่ดีที่สุดนะครับ คือต้องตรวจสอบซ้ำเสมอ อย่าไปไว้ใจ AI แบบ 100%เด็ดขาด
แล้วต้องบอกเลยว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดแค่ในจีนนะครับ ตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นร้อนที่ลามไปทั่วโลกแล้ว
ดูข้อมูลนี้สิครับ น่าตกใจมากนะ ปริมาณคอนเทนต์ที่ AI สร้างขึ้นบนโลกออนไลน์เนี่ย มันพุ่งพรวดขึ้นมาแบบมหาศาลเลย คือตอนนี้มันเยอะซะจนการจะมานั่งเช็คว่าข้อมูลไหนจริง ข้อมูลไหนปลอมเนี่ย กลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยครับ
เรื่องที่ AI สร้างข้อมูลปลอมให้ศาลเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อีกต่อไปแล้ว ทั้งในอเมริกา ในสิงคโปร์ ก็เจอเคสคล้ายๆ กันมาแล้วเหมือนกัน หรือแม้แต่ในจีนเองศาลที่อื่นก็เคยเจอคำฟ้องที่ดูแล้วรู้เลยว่า นี่มันฝีมือ AI ชัดๆ
พอเจอปัญหาแบบนี้แน่นอนว่าทั่วโลกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องมาเร่งวางกฎกติกาใหม่กันยกใหญ่เลย เพื่อรับมือกับความท้าทายจาก AI ตอนนี้หลายประเทศเริ่มขยับตัวกันแล้วครับ อย่างที่จีนเนี่ยเขาก็แก้กฎหมายความมั่นคงไซเบอร์เลย ส่วนฝั่งอเมริกากับสิงคโปร์ก็เริ่มออกกฎใหม่ๆมาเพื่อควบคุมเรื่องนี้โดยเฉพาะ เพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการในศาลยังคงความน่าเชื่อถือเอาไว้ได้อยู่ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า AI มันก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียเสมอไป มันก็เหมือนดาบสองคมนั่นแหละครับ ที่สำหรับวงการกฎหมายแล้วเนี่ย มันมีทั้งประโยชน์มหาศาล แล้วก็ความเสี่ยงที่ต้องระวังไปพร้อม ๆ กัน สไลด์นี้สรุปได้เห็นภาพชัดมากเลยครับ ด้านหนึ่งคือความเสี่ยงเรื่องข้อมูลปลอมที่อาจจะทำให้กระบวนการยุติธรรมปั่นป่วนได้ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มาพร้อมกับประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ช่วยให้นักกฎหมายทำงานได้เร็วขึ้น วิเคราะห์ข้อมูลได้ดีขึ้น นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่เลยว่าจะสร้างสมดุลระหว่างสองด้านนี้ยังไง
สุดท้ายแล้วไม่ว่าเทคโนโลยีจะไปไกลแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นวิจารณญาณของคนเรานี่แหละครับ อย่างที่ศาสตราจารย์เฉินหางผิงบอกไว้เลยว่า คนในวงการกฎหมายเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือพวกนี้อย่างชาญฉลาดด้วย
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่ AI สามารถให้คำตอบเราได้แทบทุกอย่าง บางทีหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เราอาจจะไม่ใช่การหาคำตอบอีกต่อไป แต่เป็นการตั้งคำถามที่ใช่ และการใช้วิจารณญาณเพื่อตรวจสอบคำตอบเหล่านั้นต่างหากล่ะครับ